ตลาดสดเทศบาลสตึกตอนเช้ามืดครับตีห้า
จะพาไปทานกาแฟตลาดเช้าสตึกครับ
หมู่หลายหมู่หลาย
ตรงนี้ก็เป็นตลาดชั่วคราวนะครับ
ตลาดเช้านะครับ ตรงนี้ลานสามเดิมนะครับลานสามเดิม
เต็นท์ชั่วคราวที่กางไว้ให้พ่อค้าแม่ค้ามาจำหน่ายสินค้าจากลานหนึ่งลานสองนะครับ ลูกค้าก็มาซื้อตรงนี้ได้ เพราะว่าย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วรวมกันรวมตัวกันตรงนี้ครับ ถนนสุขาภิบาลห้านะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหานิดนึงนะครับสำหรับปิ้งย่าง
อยู่ภาคเหนือบ่นี่คือหมอกหลายแท้นี่
ควันไฟ ได้ให้คำแนะนำไปแล้วนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าปิ้งย่างครับ ขยับอีกนิดนึงเตาไฟ ส่วนของไฟฟ้านะครับ สามารถต่อพ่วงเชื่อมโยงกันได้นะครับ
สวัสดีครับ ครับลำบากแน่จังหน่อยครับเด้อ
ทุกเจ้าทุกเจ้า ช่วยกันบริหารจัดการค่าไฟด้วยนะจ๊ะแม่ค้าจ๋า อันนี้ปลายสุดบริเวณหน้าอำเภอ ก็สำรวจครับพูดคุยทำความเข้าใจกับพ่อค้าแม่ค้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ไม่ทิ้งกัน มากินกาแฟด้วยกันครับ ข้างหลังเป็นหมอกควันนะครับ กินไปคุยไปกับพ่อค้าแม่ค้าทุกเจ้านะครับ ได้เข้าไปคุยในลานสามด้วย อันนี้เป็นสภาพที่เดิมนะครับ ด้านหน้าก็ยังมีคนมาค้าขายอยู่ แต่ว่าด้านหลังก็โดนรื้อไปหมดแล้ว ด้านหลังโดนรื้อไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ฝั่งลานหนึ่งศาลพระภูมิครับ ก็มีบางส่วนนะครับที่ยังขายอยู่นิดหน่อย บางส่วนก็ยังรื้อถอนไม่แล้วเสร็จครับ ก็คงจะอีกไม่นานนะครับ ตลาดเราก็จะเปลี่ยนไป ขอบคุณครับ